งปฏิเสวามิ เนวะทวายนามาทายนามันดนายนาวิภูสนายา ยาวะเทวะอิมัสสกายัสสทิติยายาปนายาวิหิงสุวรติยา อาจริยานุกหายา นันจะเวทนังวติหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ
พระมาจะโลกา ธิปติสัมปติ กตัญจริ อนาทิวรังอายาจทา สันติทาสัตตา ปราชคชาติกา เทเส หิธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปุเพจักกตาปุญญาตาเอตัมมังคารมุตตมันติณ บัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนา ปรารภธรรมเพื่อเป็นเครื่องผูก สติปัญญาในอันที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติอันจัดเป็นส่วนที่จะช่วยฝึกหัดกาย วาจาใจให้ตั้งอยู่ในความดี อันมีผลที่พึงปรารถนาคือความสุขความเจริญตามกาลเวลาอันสมควรสืบต่อไป ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้อัญเชิญมาแสดงในต้น ว่าบุเพจากกตปุญญาตาเอตัมมังครุตมันติ แปลว่าความเป็นผู้มีบุญอันตนกระทำไว้แล้วในกาลก่อน ชื่อว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุดซึ่งพระ พุทธเจ้าตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่5ในมงคล38ประการบุคคลผู้มีบุญอันกระทำไว้แล้วในกาลก่อนหมายถึงบุคคลดังต่อไปนี้คือ ผู้มีกุศลอันตนเคยกระทำไว้แล้วแด่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพ ในชาติที่ล่วงมาแล้วประการหนึ่ง ผู้รักษาศีลนะสำรวมกายวาจาเจริญจิตภาวนา พระธรรม พระกรรมฐาน ฟังพระธรรมเทศนา ทำการบูชาพระพุทธพระธรรม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในชาติที่ล่วงมาแล้วประการหนึ่งบุคคลที่ตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นพุทธภพปัจเจภพสาวกภพเป็นต้น ย่อมสร้างกุศลมาเป็นเวลาช้านานเป็น อเนกชาติประการหนึ่งบุคคลที่สร้างบุญมาแต่ชาติก่อนย่อมได้สมบัติทั้งสามคือ มนุษย์สมบัติ สาวกสมบัตินิพพานสมบัติซึ่งจะได้อธิบายตามลำดับดังนี้หนึ่ง มนุษย์สมบัติได้แก่ความเป็นผู้มีวรรณะงดงามความเป็นผู้มีเสียงไพเราะความเป็นผู้มีทวนสมส่วนความเป็นผู้มีรูปสวยความเป็นพระราชาความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ความเป็นผู้มีบริวารมากความปรารถนาสมบัติอันน่าใคร่ทุกอย่าง ย่อความมีอิสระความ สุขแห่งพระเจ้าจักรพรรดิเป็นต้นสอง สาวกสมบัติได้แก่ความเป็นพระราชาในหมู่เทพความเป็นเทพบุตรเทพธิดา สงเสวยสุขอยู่ในภพกาม พัจจรทั้งหกชั้นเป็นต้น สามนิพพานสมบัติได้แก่ความเป็นผู้อาศัย การญาณมิตรความเป็นผู้ประกอบด้วยปัญญาความเป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุตติ ปฏิสัมภิทานวิโมกข์สาวกบารมีปัจเจ โพธิบุเพธิภพ ซึ่งพระศาสดาได้ตรัสไว้ในนิมิตการว่าคฤหาสน์ดีชื่อว่าบ่อเกิดอัญเชิญกับบุตรของสัตว์ทั้งหลายย่อมไม่มีเพราะว่ารัตนะทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นแม้ในที่มิใช่บ่อเกิดแก่คนมีบุญเท่านั้นจึงตรัสพระคาถานี้ว่าขุมทรัพย์ คือบุญนั้นให้สมบัติน่าใคร่ทุกอย่างแก่เทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถนาผลใดๆผลนั้นๆทั้งหมดย่อมสำเร็จด้วยบุญนี้ที่นั้นความเป็นผู้มีวรรณะงามความเป็นผู้มีเสียงไพเราะความมีตรงสมส่วนความเป็นผู้มีรูปสวย ความมีผู้ยิ่งใหญ่ความมีบริวารผลทั้งหมดย่อมได้ด้วยบุญนี้ที่นั้นความเป็นพระราชา ในประเทศความมีอิสระความสุขแห่งพระเจ้าจักรพรรดิความเป็นพระราชาในหมู่เทพความเป็นเทวดา ผู้เป็นพระราชาในหมู่เทพผลทั้งหมดย่อมได้ด้วยบุญนี้ที่นั้นสมบัติของมนุษย์สุขสมบัติเป็นเหตุยินดีในเทวโลกและสมบัติคือ พระนิพพานผลทั้งหมดย่อมได้ด้วยบุญนี้ที่นั้น ความเป็นผู้อาศัยกัลยาณมิตรประกอบอยู่โดยปัญญาเป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุตติผลทั้งหมดย่อม ได้ด้วยบุญนี้ที่นั้น ปฏิพิธานวิโมกสาวกปารมี ปัจเจโพธิและพุทธภพผลทั้งหมดย่อมได้ด้วยบุญนี้ที่นั้น ความถึงพร้อมด้วยบุญมีประโยชน์มากอย่างนี้เพราะฉะนั้น บัณฑิตผู้มีปัญญา จึงสรรเสริญความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วตามพระคาถานี้ว่า ขุมทรัพย์คือบุญถ้ามีอยู่กับผู้ใดผู้นั้นก็จะประสบสมบัติทั้งสามดังที่กล่าวมาแล้วเพราะขุมทรัพย์นี้ย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีบุญเท่านั้นเป็นขุมทรัพย์ที่ไม่ทั่วไปแก่ชน เหล่าอื่นเป็นทรัพย์ที่โจรลักไม่ได้ ย่อมอยู่กับผู้มีบุญเท่านั้นส่วนผู้มีบุญอันมิได้ทำไว้เมื่อได้วัตถุที่ถึงพร้อมด้วยอานุภาพย่อมประสบทุกข์สำหรับผู้มี บุญ อันได้ทำไว้เมื่อได้วัตถุที่ถึงพร้อมด้วยอานุภาพย่อมประสบสุขอันหนึ่งเพราะเหตุที่มี บุญอันมิได้ทำไว้ย่อมไม่อาจรับสิริที่คนอื่นไว้ได้สิรินั้นย่อมเข้าหาผู้มีบุญเท่านั้นจึงควรเห็น ว่าความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้ในกาลก่อนชื่อว่าเป็นมงคล ถ้าสาธุชนผู้บริษัททั้งหลายคงจะทราบว่าบุคคลผู้ไม่มีบุญอันทำไว้แล้วในกาลก่อนแม้ได้วัตถุที่มีค่ามากมีอานุภาพมากวัตถุนั้นก็หาอยู่กับเขาไม่ สำนำกับทุกข์มาแก่เขาอีกด้วยส่วนผู้มีบุญอัน ทำไว้แล้วในกาลก่อนแม้วัตถุที่มีค่ามากมีอานุภาพมากจะไม่ได้อยู่กับเขาแต่วัตถุนั้นก็มาอยู่กับเขาเพราะวัตถุนั้น นี้เกิดขึ้น แก่ผู้มีบุญเท่านั้น บุคคลที่ไม่มี บุญวเสนามาก่อนหรือไม่ได้สะสมคุณงามความดีมาก่อนเมื่อประกอบ กิจใดๆถึงขยันขันแข็ง สัตบันใดผลแห่งความดีกว่าจะปรากฏเต็มที่ก็ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างหนักและเสียเวลามาก เหมือนกับผลไม้พันเน่าถึงจะใช้ ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินอย่างไรก็ตามอย่างมากก็ทำให้ ผลผลิตขึ้นมากมายและจะทำให้มีรสโอชาขึ้นกว่าเดิมนั้นยากตรงกันข้ามกับผู้ที่สะสมคุณงามความดีมาก่อนเมื่อทำความดี ผลไม้ดี ย่อมปรากฏเต็มที่ทันตาเห็นอำนวยผลประโยชน์ให้มีความสุจริตก้าวหน้าเหมือนว่าบุคคลทั้งหลายได้อย่างน่าอัศจรรย์เมื่อเหมือนกับผลไม้ พันธุ์ดีเมื่อรดน้ำพรวนดินผลไม้ก็ให้ผลมากมากเกินคาด รสชาติก็โอชามีรสอร่อย สมดัง พระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดังที่อาตมาภาพได้แสดงมาแต่ต้นแล้วว่าบ่อที่เกิด อื่นๆจะเหมือนบ่อที่เกิดด้วยบุญข้อสัตว์ทั้งหลายนั้นไม่มีบ่อที่บังเกิดด้วยบุญนั้นย่อมจะได้ไหลมาแต่ทิศทั้งสี่ดังวารีในคงคาไหลมาสู่ท้องมหาสมุทรไม่รู้หยุดทั้งกลางวันและกลางคืน คือฉันใด กุศลราศีก็มีที่สู่ฉันนั้นเหมือนกันเพราะเหตุนั้นบุคคลที่ได้ทำบุญมาแต่ชาติก่อนจึงเป็นมงคลอันประเสริฐด้วยเป็นบ่อเกิดแห่ง ทรัพย์ที่ไม่มี ทรัพย์ที่มีวิญญาณและไม่มีวิญญาณเมื่อปรารถนาสิ่งใดๆก็ย่อมได้สิ่งนั้นตามความปรารถนาด้วยอานุภาพขุมทรัพย์คือ บุญผู้ที่ไม่มีบุญถึงปรารถนาก็ปรารถนาเสียเปล่าไม่ได้สำเร็จตามความปรารถนาของตนมีคำถามว่า คำว่าบุญนั้นได้แก่อะไรแก่ว่าได้แก่ความสุจริตทั้งสามคือกายสุจริตวจีสุจริต มโนสุจริตทั้งสามนี้เรียกว่าบุญเรียกว่าแปลว่าธรรมที่เป็น เครื่องชำระกายวาจา ใจของสัตว์ทั้งหลายให้บริสุทธิ์ ธรรมที่ชำระกายวาจาได้แก่ศีล ธรรมที่ชำระใจได้แก่ภาวนาคือ สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานส่วนบาปได้แก่ความชั่วทางกายวาจาใจเพราะเป็นเหตุจึงทำให้สัตว์ต่ำช้าเมื่อตายไปจะส่งให้ไปสู่ อบายคือนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานความชั่วทางกายมีสามคือ ฆ่าสัตว์ที่มีชีวิตให้ตายหนึ่ง ลักทรัพย์ที่เจ้าของหวงหนึ่ง ประพฤติล่วงในสตรีที่เขาหวงหนึ่ง ความชั่วทางกาย มี ความชั่วทางวาจามีสี่คือ พูดจาหลอกลวงผู้อื่นด้วยคำเท็จหนึ่งผู้ส่อเสียยุย่อง ผู้อื่นให้แตกร้าวกันหนึ่ง ผู้คำหยาบด่าชาติและตระกูลผู้อื่นหนึ่ง พูดจาหาประโยชน์ไม่ได้ในชาตินี้และชาติหน้าหนึ่งความชั่วทางใจมีสามคือ คิดอยากได้ของผู้อื่นหนึ่งคิดพยาบาท ฆ่าจองเวรผู้แก่ผู้อื่นหนึ่งคิดเห็นผิดจากพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหนึ่ง บุคคลผู้ใดไม่ทำบาปด้วยกายวาจาใจก็ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญบุญนั้นย่อมจะอุดหนุนให้ไปบังเกิดใน สุคติคือมนุษย์และสวรรค์นะเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายควรจะละบาปบำเพ็ญบุญเถิดที่เทศนาปริโยเสเนใน ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา รัตนะ นัตยานุภ ภาเวนะรัตนะตยาเตชะสาด้วยเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอความสวัสดี พันนมงคลจึงเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายตลอดที่ภาราตรีการอาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องความเป็นผู้มีบุญ อันทำไว้แล้วในกาลก่อนเป็นมงคลอย่างสูงสุดก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติพระธรรมเทศนา ลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ครับ
ค่ะ คุณพ่อไพศาล พิทยากูลนะคะ อีกผู้หนึ่ง
ค่ะ เป็นญาติธรรมนะของวัดป่าบ้านผือ ได้มาร่วมทำบุญอยู่ตลอด เป็นตัวแทนถวายกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม ลูกสามเณรเกมส์ วรวุฒิ โตเติมเต็มค่ะ บ่ฮู้นามสกุลเพิ่น นิมนต์ลงจากธรรมาสน์ค่ะ ไปแล้ว ห่านห้องแหม แนวห้องลงแหม เอาลงไปบัดนี้
ไปเบาไมค์กัน
มันได้ออกไป